กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับบริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์ วันนี้บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์มีความยินดีที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางบริษัท เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นมาเพื่อ คนไทยเกษตรกรไทยให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นในการ ทำเกษตรนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ว่าคือรถตัดหญ้านั่งขับ แบบขับเคลื่อน4ล้อ รถตัดหญ้านั่งขับยี่ห้อ KAWAMA รุ่นท็อปกันนะครับเป็น รถตัดหญ้านั่งขับที่ผลิตในประเทศไทย 100% นะครับผลิตที่บริษัทพลวัชร์เครื่องยนต์ที่นี่ฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าเป็นรถตัดหญ้าที่มีคุณภาพไม่เป็นสองรองใครในตลาดประเทศไทยแต่ชิ้นส่วนหลักๆเนี่ยเราได้นำเข้ามาจากประเทศที่ต้องพูดได้ว่ามีคุณภาพสูงสุดชิ้นส่วนหลักสำคัญเนี่ยก็จะเป็น differential หน้าหลังเรานำเข้ามาจากอเมริกาและญี่ปุ่นต่อไปเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวเจ้า KAWAMA Top Gun ตัวนี้กันดีกว่านะครับ KAWAMA Top Gun ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขุมกำลังนะครับ30 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ V-Twin 803 cc เป็นเครื่องยนต์ของ KAWAMA นะครับเพราะว่าพลวัชร์เครื่องยนต์เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องยนต์เบนซินดีเซลอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเครื่องยนต์ต้นกำลังเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องคุณภาพเพราะเราเป็นบริษัทที่ผลิตอยู่แล้วมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด 14 ลิตร ตัวนี้ถังน้ำมันสแตนเลส 14 ลิตร แบตเตอรี่ 40 แอมป์เหลือๆนะครับสำหรับการใช้งาน เรื่องกำลังเครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับพอเพียงพอในการใช้งานแน่นอนนะครับต่อไปเรามาดูระบบส่งกำลังที่ว่า hydrostatic กันนะครับระบบส่งกำลังเนี่ยสังเกตนะครับตัวนี้เป็น ขับเคลื่อน4ล้อนะครับสังเกตที่ด้านหน้านะครับสังเกตว่าเราจะไม่มีเพลาส่งกำลังจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับเพราะเราใช้ระบบแบบ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับเราจะมีแค่สายไฮดรอลิกนะครับ เชื่อมต่อกำลังจากด้านหลังมาด้านหน้าทำให้ตัวนี้สามารถขับเคลื่อน4ล้อได้แบบ full time นะครับพร้อมกับระบบ diff lock ปกติเนี่ยการทำงานของ differential หลังหรือว่าเพลาหลังเนี่ยก็คือว่าเวลาด้านหนึ่งติดลมเนี่ยด้านหนึ่งจะหมุนฟรีใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เรามีระบบ diff lock ให้ diff lock ก็คือการทำงานเนี่ยจะล็อกเพลาล้อหลังให้หมุนพร้อมกันเพิ่มแรงยึดเกาะในขณะที่ รถติดลมหรือว่าต้องการกำลังเยอะๆในการ ใช้งานนะครับ ระบบ diff lock เนี่ยก็สามารถ ใช้งานง่ายนะครับโดยเหยียบที่แป้นเหยียบตัวนี้นะครับก็จะ เข้าระบบ diff lock เลยนะครับไม่ใช้เราก็ถอนเท้าออกมาดูที่มิติรถกันบ้างนะครับมิติรถคันเจ้า KAWAMA Top Gun คันนี้เนี่ยยาวเนี่ยตั้งแต่ส่วนที่ยาวที่สุดนะครับช่วงหน้าถึงช่วงหลังเนี่ย205 เซนนะครับกว้างด้านหน้า กว้างนะครับ115 เซนและสูง 110 เซนเป็นมิติที่ใช้งานง่าย เรามาดูภาพรวมของรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบใบตัดนะครับแบบคานเดี่ยว 2 ใบพัดนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านใต้นิดนึงนะครับ เป็นคานเดี่ยว เป็นคานแข็งคานเดียวแล้วต่อใบมีด2ข้างนะครับ คานตัวนี้ชุบแข็งพิเศษเพื่อทนต่อแรงกระแทกหรือแรงปะทะในกรณีที่โดนกิ่งไม้ใหญ่ๆ โดนหินหรือโดนตอนะครับ ตัวนี้สามารถรับแรงกระแทกได้ และเป็นระบบส่งกำลังจากตัวเครื่องยนต์มาใบตัดเนี่ยใช้เป็นระบบ electric clutch นะครับ การทำงานเนี่ยก็จะสั่งด้วยไฟฟ้านะครับ ให้คลัตช์จับและส่งกำลังมาที่มูเล่ของตัวใบตัดตัวนี้นะครับ ส่งกำลังด้วยสายพานนะครับ สะดวกง่ายแล้วก็ชิ้นส่วนไม่เยอะนะครับผมทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าระบบที่ส่งกำลังด้วยสายพานมาใบตัดตัวนี้ เนี่ยนะครับ มันดีหรือมันแย่กับระบบที่เป็นเพลาขับตรงยังไงเพลาแข็งต่อจากเครื่องยนต์มาที่ใบตัดตรงๆเนี่ยยังไงนะครับคือในกรณีที่ใบตัดด้านล่างเนี่ยไปกระแทกตอหินหรืออะไรก็ตามที่เป็นแรงมากระทำโดยตรงเนี่ยตัวสายพานเนี่ยจะสามารถให้ตัวได้หรือฟรีทิ้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเฟืองโดยตรงเนี่ยอาจจะทำให้เฟืองตัวนั้นเนี่ยเกิดการเสียหายได้นะครับตัวนี้ก็เป็นระบบที่เราเลือกเอามาใช้ ต่อไประบบยกใบตัดนะครับ ยกใบตัดของเจ้า KAWAMA Top Gun ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบยกที่ใช้โช้คตัวนี้นะครับเป็นตัวผ่อนแรงนะครับ ก็จะสามารถยกขึ้นลงเนี่ยปรับได้ตั้งแต่ต่ำสุดเนี่ยตั้งแต่พื้นถึงยอดหญ้าที่ตัดออกมาเนี่ยอยู่ที่ 3.5 เซนและสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10.5 เซนระดับ 3.5 ถึง 10.5 เนี่ยก็สามารถปรับเป็น linear ได้เลย หรือว่าเชิงเส้นได้เลยนะครับ ผมจะสาธิตการทำงานให้ดูนะครับ ในการปรับขึ้นลงใบตัดเนี่ยสังเกตว่าช่องที่เป็นคานยกตัวนี้เนี่ยจะไม่มีขั้นบันไดหรือว่าไม่มีล็อกสำหรับล็อกตัวก้านตัวนี้ เพราะว่าเราใช้ระบบโช้คเนี่ยในการ ล็อกใบตัดตัวนี้นะครับการทำงานก็จะคือเราจะดันโช้คเนี่ยเข้าหาตัวนะครับดันโช้คเข้าหาตัวกดลงนะครับปล่อยมันจะค้างอยู่เลย สังเกตนะครับไม่มีชิ้นส่วนไหน ที่เป็นตัวล็อกนะครับ กดปล่อยล็อกนะครับ กดปล่อยล็อกขึ้นก็เหมือนกันเนี่ยครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับระดับความสูงเนี่ย ได้ตามที่เราต้องการเลย นะครับครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวปุ่มเปิดปิดใบตัดนะครับ เพราะว่าการทำงานของใบตัดเนี่ยไม่ได้ใช้การขึ้นสายพานแบบกดดันสายพานปุ๊บใบตัดทำงานไม่ใช่ เราใช้ระบบ electric clutch อย่างที่เราได้พูดไปนะครับ เพียงกดสั่งแค่ปุ่มเดียวนะครับ แค่นี้ใบตัดก็ทำงานแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นเหล็กแข็งเหล็กไปทั้งหมดนะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ รุ่น Top Gun ชัดเจน ตัวนี้ก็จะเป็นตัว transmission หลังอย่างที่เราว่านะครับ เป็นระบบ hydrostatic ตัวนี้นำเข้าจากอเมริกานะครับ ระบบส่งกำลังสายไฮดรอลิกชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบเพลาคว่ำนะครับ จะไม่สูงไม่เกะกะนะครับ มิติด้านหลังรถเนี่ยจะสวยมาก รูปทรง ฝั่งนี้จะเป็นชุด control ทั้งหมดนะครับของตัวรถก็จะมีโช้คนะครับ โช้ค อันนี้เป็นโช้คสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ไว้ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์เวลาอากาศเย็นนะครับ หรือว่าตอนเช้าๆทำงานครั้งแรกเนี่ยก็ยกโช้คนะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่ง คันเร่งของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นคันบังคับนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ หรือเกียร์ออโต้นะครับ สามารถควบคุมรถเดินหน้าถอยหลังได้เลย โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอสาธิตการใช้งานอีกรอบหนึ่งอันนี้เรามาพูดกันคร่าวๆถึงตัวรถนะครับ เบาะเนี่ยเป็นแบบปรับระดับน้ำหนักได้นะครับ ตัวนี้จะมีตัว adjust น้ำหนักนะครับ เหมาะแก่คนที่น้ำหนักไม่เท่ากันสำหรับผู้ขับขี่นะครับ 60 80 90 100 สามารถปรับน้ำหนักได้นะครับโช้คนุ่ม เนี่ยนะครับ นุ่ม นุ่มมากเลย สามารถรองรับการทำงานที่พื้นที่ขรุขระหรือว่าไม่เรียบเนี่ยโช้คก็จะเป็นตัวรับแรงได้ดี ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยมีตัวน็อกสำหรับใช้งาน เหมาะแก่การขับมือเดียวได้นะครับ ขับมือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งเราต้องควบคุมตัวคันเร่งตัวนี้นะครับ ตัวเดินหน้าถอยหลัง สวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีเกจโชว์ระดับน้ำมัน ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง มีเกจโชว์ชั่วโมงการทำงาน ชั่วโมงการทำงานของตัวรถนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับ รถตัวนี้เนี่ยเป็นไฟ LED นะครับท่านผู้ชมมาดูด้านหน้า เป็นไฟ LED นะครับ3ดวงด้วยกัน ก็จะมี 1 ดวงตรงกลางนะครับ เป็นไฟส่องสว่างนะครับ ก็เป็นแสงกระจาย แล้วก็มีข้างๆ 2 ดวงนะครับ เปิดพร้อมกัน ตัวนี้เป็นไฟสำหรับส่องนำทางด้านหน้ารถนะครับ มิติด้านหน้าก็จะเป็นกันชนนะครับ กันชนด้านหน้ามีโลโก้KAWAMAแล้วก็อย่างที่เราบอกไปเป็นรถที่ผลิตในประเทศไทยโดยคนไทยนะครับ แทบจะพูดได้ว่า made in Thailand 100% ภูมิใจที่เป็นไทยล้อหน้าใหญ่นะครับ เพิ่มแรงยึดเกาะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีจุดลากจูงให้นะครับครับ เรามาดูระบบ safety ของตัวรถกันบ้างว่าตัวรถคันนี้เนี่ยมีระบบ safety อะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับคือ emergency stop ไว้ใช้ในกรณีหยุดรถฉุกเฉินนะครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นระหว่างขับขี่เนี่ยสามารถตบรถก็จะหยุดการทำงานเครื่องยนต์ดับทั้งหมดนะครับสองก็คือตัวรถเนี่ยแน่นอนว่าเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ เราใช้ระบบไฟฟ้าในการควบคุมเป็นหลักก็จะมีฟิวส์มีฟิวส์ขั้วแบตนะครับ แล้วก็มีฟิวส์แต่ละจุดนะครับ เราแยกฟิวส์ไว้ให้ ก็เรื่องไฟช็อตหรือว่าการช็อต circuit เนี่ยก็จะถูกป้องกันโดยฟิวส์นะครับ ง่ายต่อการซ่อมบำรุงแน่นอนครับ ตัวนี้ก็เป็น electric clutch นะครับ ถ้าเราไม่ปิดใบตัดก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยระบบจะไม่ยอมให้เราสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ safety อีกอย่างนะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรถตัดหญ้านั่งขับKAWAMAรุ่นท็อปกันขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นี้หรือ YouTube Channel นี้ได้เลยนะครับ หรือโทรติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และเราคลิปหน้าในการสาธิตการใช้งานสมรรถนะที่แท้จริงว่าเจ้ารถตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับการใช้งานจริง ๆ หรือไม่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าสมรรถนะที่แท้จริงเป็นอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนและเราพบกันใหม่อีกครั้งคลิปหน้าขอบคุณครับ